สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็มีสแปมอยู่ สาม ยี่ห้อนะครับ เราจะมารีวิวกัน เมื่อแกะฝาออกมาครับ จะเห็นได้ว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และเบอร์สามของเราเนี่ย ผิวค่อนข้างที่จะต่างกันมากนะครับ จังหวะนี้เราก็จะเอาออกมาหั่นกันนะครับผม อันที่หนึ่งกับอันที่สองนะครับ เอาออกมาหั่นได้อย่างง่ายดายมาก แต่ว่าให้ท่านผู้ชมสังเกตอันที่สามนะฮะ ถึงกับต้องสปีดคูณสองเลยนะครับ เพราะว่าแม่ผมใช้เวลาทั้งชีวิตแล้วก็แรงทั้งหมดทั้งชีวิตของเขา เพื่อที่จะเอาอันที่สามออกมาจากกระป๋องเลยนะฮะ เขย่าเป็นชาตินะฮะ หลังจากที่พยายามมานานมันก็ออกมาจนได้นะครับผม ออกมาแล้ว หั่นเลย ฟึบ
ตามลำดับ เหมือนเดิม เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามปึ๊บ
ถึงเวลาที่รอคอยนะครับ เราจะมาชิมกัน ชิมจากเบอร์หนึ่งไปถึงเบอร์สามเลยนะครับ ตามลำดับ จากที่ได้กินไปนะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของคนที่ชอบกินสแปมนะครับ อันเนี้ยเนื้อมันจะมีความฉ่ำกว่า อ่า ทุกอันเลย มันก็จะหอมมาก มันจะหอมกลิ่นเนื้อของมันอะ กลิ่นหอมของสแปมอะ รสชาติจะเค็มชัดมาก
มันก็แพงสุดด้วยอันนั้นอ่ะ
แพงสุดด้วยเหรอ
อืมราคาแพงสุด
อันนี้จะฉ่ำน้อยกว่าลงมา แต่ว่ารสชาติพอๆกัน แต่จะหอมน้อยกว่า แล้วก็ฉ่ำน้อยกว่า แต่สองตัวนี้รสชาติคล้ายกัน
อืม
ส่วนตัวเนี้ยรสชาติไม่เหมือนใครเลย ฉ่ำน้อย ฉ่ำพอๆกับอันนี้ อ่า แล้วก็จะรสชาติเหมือน เดี๋ยวกัดอีกรอบหนึ่ง อืม จะรสชาติคล้ายๆปลาด้วย มันมีรสชาติปลาอ่อนๆ แต่โดยรวมรสชาติมันก็คล้ายๆกันหมด แต่ให้อันนี้อร่อยสุด
อืม